สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวโคราชด้วยเด้อจ้า อ่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะ ep สองของเปี่ยวเนาะ ก็เลิกงานแล้วเนาะวันนี้ เลิกงานอยากกินอ่อมบักหอย อันนี้เนาะอ่อมบักหอยเนาะเพีย <laughs> อ่อมบักหอยอ่อมเองเหนียว อันนี้อ่อมบักหอยลาวเออ อันนี้ของลาวเอิ่นอ่อมบักหอย ส่วนบ้านเปรี้ยวเนาะบ้านโคราชเนาะนี่ แกงกะทิ โอ้ยเห็นไหมนะนี่ แกงกะทิ แกงหอย ใส่ใบชะพู ภาษาไทยเรียกใบชะพู ภาษาอีสานเรียกผักอีเลิศเพิ่นนะกะตำบักฮุงตำบักฮุงนี่ซื้อเขาอยู่ตลาดสะพานซีมีร้านหนึงน่ะป๊าดแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมีร้านหนึงน่ะแซ่บอีหลีอร่อยอีหลีร้านนี้ไปกินเทื่อนึงถูกใจเลยร้านนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง พี่น้องอ่าที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดที่ไปเฮ็ดงานต่างถิ่นที่ไปอันเฮ็ดงานอยู่ไสก็สร้างที่บ่ได้อยู่บ้านเกิดเจ้าของเนาะก็มามากินข้าวนำกันเนาะอ่าพี่น้องชาวโคราชนำเด้อมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ก็มีตำบักหุ่งมีผักเพียตำบักหุ่ง <laughs> ยังบ่ได้ชิมเลยแซ่บบ่เดี๋ยวชิมอ่อมบักหอยก่อนอืมเหนียวพี่น้องเอ้ยเข้มข้นอืมเผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ดอืมอืมบ่กินน้ำบ่แต่บ่กินน้ำบ่อืมเอาเลิกงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะเข้างานเนาะอืมเฮ็ดงานเลิกงานอยากกินอ่อมบักหอยอะอืมลองหอยจูบบ้านเฮาไปซื้อซื้อมาแช่ไว้ซื้อวันแต่วันอาทิตย์แล้วสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยสี่สิบบาทตำบักหอยก็ได้ซื้อเขากิน สมัยตะกี้เนาะอยู่บ้านเฮาเนาะไปหางมเอาแถวไหนก็ได้อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บเอาบักหอยแซ่บอืมแซ่บอีหลีอืมพี่น้องเอ้ยดูดระวังมันลุบเข่าคอนำเด้อย่ำดูดนะอืมแล้วมาหอยนะอันนี้แกงมาหอย แกงกะทิ อันที่เขาแกงเหลืองๆเขาอาจสิตำพริกแกงน่ะใส่อันขมิ้นอืมนี่ก็หอมอืมแซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเฮ็ดงานมาเมื่อยๆได้มากินอีหยังฮ้อนๆเผ็ดๆคือสิส่วงบักเนาะจ้องนี่ตำบักหุ่งอืม บักถั่ว อืม ย่าง อืม ก็คือแซ่บเลย กินกับบักหอยขึ้นยาพี่น้องเอ้ย ขึ้นยาเอาบักหอยอ่ะ หืม มา อืม แซ่บคือฮอดบ้านเฮาเนาะ คือฮอดพ่อคือฮอดแม่ อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บ ตัวนี้คือบ่ออกเนาะ มันดื้อบ่หอยดื้อบ่ หอยขี้ดื้อต้องเอามีดแทงเด้บัดนี้ โอ้บ่แม่นไม้ เว้าผิด อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อันนี้ตำบักหุ่งเนาะ โซยคำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยกินแล้ว สองหอย อืม ไม่กิน ไม่ลองแล้วจะเสียใจนะจ๊ะ ฝีมือฉันนี่แซ่บสุดอะ อืมสมัยตะกี้นะไปหางมบักหอย เอามาแกงบ่ฮู้จักดอกเอามาหอย มาอยู่แล้วลองมาเฮ็ดงานอยู่พี่ล่ะ ก็เลยได้รู้จักอ่อมบักหอย อืมติดใจพี่น้องเอ้ยโอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อสะเหงื่อไส้ กินก่อน อืมตำบักหุ่งร้านนี้แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยมีกระปูนำเบิ่ง อืม อืม ใส่มือมันใส่หอยไม่ได้อ่ะ หอยมือ เฮ้ย แฟนเขาบอก พี่คะ เอาตำบักหุ่งครกนึงค่ะ เอาไม่เผ็ดนะคะใส่น้ำตาลนิดเดียว พ่อค้าก็เลยว่า อัน ตำเผ็ดนัวแม่นบ่ครับค่ะค่ะนั่นแหละค่ะอืม ว่าวย่างก็ หิว ที่นั่งเฮ็ดงานไปก็ใจจดใจจ่ออุ้ยอ่อมบักหอยอ่อมบักหอยอ่อมบักหอยพี่น้องเอ้ย ข่อยคิดนำแต่อ่อมบักหอยข่อยอยากแห้ง อืม ข่อยอยากอ่อมบักหอย บ่แม่นอีสานแท้กินมือก็บ่เป็น เอาช้อนนี่แหละตัก อืมพี่น้องเอ้ยเป็นนะ อืม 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 กินยังไงก็แซ่บ อืม อืมค่ะ โอ้ตัวเนี้ย จัดอ่างไว้ โอเค ฮะ ฮะ อืม ดูแล้วแบบ อืม มาแซ่บแท้มาเนี่ย ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว อืม มาเด้อพี่น้องเด้อหิวหิวหิวแห้ง ชวนน้องสาวกินนำน้องสาวก็บ่กิน บ่กล้าเข้ากล้องพะนะอาย บ่สวยบ่ได้แต่งหน้า จักสิอายเฮ็ดหยังประสากินข้าวซื่อๆก็ต้องอาย บ่กล้าเข้ากล้อง ถามอีหล่ากินข้าวกับเอื้อยบ่โอ๊ยเหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย บ่บ่ได้แต่งหน้า บ่กล้าเข้าอะโอ๊ย คนมันจะสวยน่ะกล้องสดมันก็สวย คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจะวาจาใช่ตาหวานพุ่นแล้วเฮ้ยคำคมก็มา โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องชาวโคราชเด้อพี่น้องชาวโคราชอำเภอหนองบุญมากนะคะบ้านสารพีอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา มาเด้อค่ะพี่แม่ ตักคำใหญ่ๆ อืม อืม อืมมา ดับมันค่ะป้า แป้งกินน่ะไม่ต้องห่วงสวย ขันคนมันจะมัก กินคำโปมมันก็มัก โอ้น่ะ เสือพนักงานก็ไม่ได้ถอด ถางคนมันจะมัก ดูบักหอยดังปันใดมันก็มัก อืม อ๋อ แบบนั้นอ๋อ อืม โอ้ยพัดลมก็บ่หันมาให้นำแน่ฮ้อน เปิดไปนำผู้เดียวเว้ย พัดลมแหม เบิ่งเหงื่อออกเดี๋ยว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  เดี๋ยวเฝ้า อือหือ เปียกบักนาว หัวมันหยัง มันใส่อ่างแล้วหลังมั่ง อืมเหงื่อ อืม แบบนี้หายอยากเลยพี่น้องเอ้ย มาเลยพี่น้องไปเฮ็ดงาน ไกลบ้านไกลถิ่นเลยเด้อบักหอยหน้าบ้านเฮา อืม แบบอีพี่น้องเอ้ย กินอยู่ไสก็บ่คือกินอยู่บ้านเฮา หาอยู่ไสก็บ่คือหาอยู่บ้านเฮา อยู่บ้านเฮา อิหยังก็ม่วนอิหยังก็มีความสุข อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพี่น้องชาวโคราช อืม อืม โอ้ยมาแซ่บกระดอกกระเดี่ย แซ่บอุบาทอุบาย แซ่บเกินมนุษย์บานา แซ่บไปหมด โอ้ยเทิงกินเทิงไห้ละเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ สิได้อิ่มละเด้อบัดนี้ ปีแม่เอา กินมือกับเขาบ่เป็นบ่แม่นอีสานแท้เพีย ตักมันใหญ่ๆเลยอ้าปากกว้างๆเวลากินน่ะยามกินน่ะอ้าปากกว้างๆบ่ต้องไปย้านดอกผู้บ่าวสิเห็นน่ะไปกินอยู่ไสก็สร้างคันคนมันสิมักอ้าปากกว้างปานใดมันก็มักแม่นบ่เอออืม โอ้ยเยี่ยม <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยอืม คันคนมันสิบ่มักโอ้ต่อให้จะนั่งแอบอื้อกินอื้ออื้อ มันก็บ่มักดอก เอาโตตนเฮาออกมาเพีย เฮาเป็นจั่งใดก็กินนี่ กินให้มันแซ่บกินให้มันนัว แม่นบ่อืมแม่น พูดเองเออเองนี่แหละมีไผมาเออนำดอก น้องสาวก็บ่มาเออนำกินผู้เดียวนี่แหละแซ่บผู้เดียวนี่แหละ เดี๋ยวไปหาพ่อหาแม่จั่งเฮ็ดให้พ่อให้แม่กิน เพียพี่น้องอ้าปากกว้างๆอ้าอ้าแล้วแล้วยัดเข้ายัดเข้าแล้วแล้วยัดผักตามบัดนี้อ่าพี่เด้อเบิ่งเด้อ อ่าอืม อืม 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 ผัก งะงะเข้าไป อืม อืมมะเขือ อืม งะเข้าไป งะให้มันเต็มปากแล้วมันกินกินให้มันแซ่บ กินมันไม่แซ่บไปเยอะกิน อืม เนาะอืม หมดสมัยจะกี่แล้ว จำหกนึงนะอืม พี่น้องมาดูมาตุ่ม อยากกันกินนี่แซ่บแซ่บ เป็นกันบ่พี่น้อง อืม อืม อ๋อลองหุ่นแบบไป อีกคำหนึ่งคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งพี่น้องอ่ะ อืม อ่ะคำหนึ่งพี่น้องอ่ะ มาเนี่ยอ่ะอาปากอาปาก เผ็ด อืม อืม น้อยนัวครับ นัวผงชูรส อืม มันหอยตัวนู้น อืม หอยเน่าตัวเนี่ย โอ้ นี่อย่างงอกคาคอ มันอย่างคาคอ อืม ดูดหอยให้ดีดูดหอยให้เซียนต้องดูดครั้งเดียวและดูดดังๆพูดแล้ว สโลแกน เพื่อนน่ะ หมดเท่านั้น หมดเท่านั้นพี่น้องเนี่ย อืม หอยอันนี้หอยหยาบตัวเนี่ยหอยบ่อยากออก ออกอยากออกซ่าอ้วทั้งกินทั้งไห้พี่น้อง ที่สู้อยู่ใส่ หมดแล้วบ่ อืม งงเอ้ย เนี่ยอ่อมบักหอย อันนี้แกงบักหอยแกงหอยโคราช แกงหอยแซบแกงหอยนัว ต้องที่นี่ที่เดียวที่โคราช อืม เอา อืมไปซื้อมาแกงแล้วพี่น้องแล้ว อืม อืม รั่วรั่วเลยบัดนี้ รั่วเลย อืมอืมอ่ะอ่ะข้าวแถว ได้ที่แล้วบัดนี้ อืม อ่ะ ไปหาซื้อมาแกงเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากกินอ่อมบักหอยแกงบักหอยตำบักหุ่ง ก็คลิปนี้ก็ พอส่ำนี้เนาะเดี๋ยวขอกินต่อก่อนขอกินให้มันแซ่บๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องผู้ใดถูกอกถูกใจ ในการกินในตัวเปรี้ยวก็เปรี้ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอกินก่อน ยังบ่อิ่มติดลมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเหงื่อออกปับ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 เลยบัดนี้ อยู่บ่เป็นเลย โอ้ยไปก่อน